ขอกราบสวัสดี พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่กดติดตามช่องนำโชคพระเครื่อง Channel ตลอดจนผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมช่องนำโชคพระเครื่อง Channel ทุกท่าน วันนี้ผมจะมารีวิวพระเครื่องสายจังหวัดจันทบุรี ให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ พระเครื่องที่เห็นในรูปนะครับเป็นพระเครื่องของ ท่านพระอาจารย์สมชาย ฐิตวิริโยหรือ ท่านเจ้าคุณพระวิสุทธิญาณเถระนะครับผม วัดเขาสุกิมอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะครับผมหลวงพ่อสมชาย ฐิตวิริโยครับท่านเป็นพระเกจิยุค ท่านหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับแล้วก็ท่านก็ มีจริยวัตรมี ข้อวัดข้อปฏิบัติ ที่สาธุชนให้ความศรัทธาเลื่อมใสท่านมากนะครับผม แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์วัตถุมงคล ของท่านก็มีมากมายนะครับผมแล้วก็วัตถุมงคลของท่านก็ถูกจัดสร้างขึ้นหลายรุ่นนะครับทุกรุ่นก็ล้วนมีประสบการณ์แล้วก็ เล่นหากันก็ราคา สูงนะครับผมพอสมควรนะครับผมตามความนิยมของแต่ละรุ่น นะครับ ส่วน เหรียญที่เหรียญในรูปนะครับก็คือเป็นเหรียญหล่อ ฉลุนะครับผมเหรียญหล่อลายฉลุแล้วก็ปิดตานะครับผม จัดสร้างขึ้นปีพ.ศ. 2521 ผู้สร้างถวาย คือ สโมสรโรตารี่นะครับผมเป็นผู้สร้างถวายเนื้อเงินจำนวน300เหรียญแล้วก็เนื้อทองนวะ 2,000 เหรียญนะครับผมวัตถุประสงค์เพื่อจัดหารายได้ร่วมสร้างโรงเรียนวัดเขาสุกิม นะครับผม แล้วก็จัดสร้างพร้อมกับเหรียญรุ่น 12 นะครับเพราะว่าเหรียญหล่อฉลุรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญรุ่นที่13นะครับเหรียญหล่อฉลุรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นที่13นะครับผม ครับแล้วก็เหรียญนี้เป็นเนื้อเงินนะครับผมสังเกตเนื้อเงินจะตอกโค้ดที่ ด้านหน้า นะครับที่สังกติ นะครับผม ส่วนถ้าเป็นเนื้อนวะนะครับผมจะ ตอกโค้ดที่ด้านหลังพระปิดตา นะครับผมนะครับรุ่นนี้จะถูกจัดสร้างขึ้น2เนื้อคือเนื้อเงินแล้วก็เนื้อนวะโลหะ นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน นะครับ ด้านหน้า ก็เป็นรูปลักษณะของหลวงพ่อสมชายนั่งขัดสมาธิ นะครับผมแล้วก็ ตรงบริเวณนี้ก็เป็นหล่อฉลุนะครับผมพิมพ์คล้ายๆหยดน้ำนะครับผมข้างล่างก็เขียนว่าพระอาจารย์สมชาย ฐิตวิริโย นะครับผมแล้วก็ด้านล่างนี้ก็จะเห็นอีกนิดนึงนะครับผมเป็นราหูข้างล่างแล้วก็เป็นลายกระดกข้างล่าง เหรียญนี้จะถูกตอกโค้ดที่ด้านหน้าที่สังกติ นะครับผม ตอกเป็นตัวอุนะครับ สักครู่นะครับ นะครับที่ตรงสังกติจะตอกโค้ดตัวอุ นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นรูปหน้าตาของหลวงปู่ นะครับ สมัยหนึ่งนี่ก็แพงมากนะครับผมแพงมาก หลักหมื่นนะครับผม หลักหมื่นกลางๆหรือว่าหมื่นต้นๆนะครับทุกวันนี้ก็ตามสภาพเศรษฐกิจก็มีขึ้นมีลงเป็นเรื่องปกติ นะครับผม มีความสวยงามความละเอียดอ่อนของการแกะพิมพ์แกะบล็อก มากนะครับผม ส่วนด้านหลัง เป็นรูปลักษณะของพระปิดตา นะครับผมแล้วก็เป็นเหรียญหล่อฉลุเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ข้างล่างก็เขียนว่าวัดเขาสุกิมปีพ.ศ. 2521 นะครับแล้วก็เป็นรูปลักษณะของพระปิดตา นะครับ ตรงนี้ก็นามะอาอุนะครับผมแล้วก็รูปพระปิดตา อุณาโลมตรงนี้นะครับผม เหรียญมีความหนาประมาณสัก 4-5 มิลได้นะครับผม ด้านข้างก็จะเป็นคล้ายๆเป็นร่องนะครับ ด้านข้างก็คล้ายๆเป็นร่อง นะครับ ก็เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งที่มีความสวยงามมากๆของ หลวงพ่อหรือว่าหลวงปู่สมชาย วัดเขาสุกิม นะครับรูปหน้าตาก็เหมือนหลวงปู่มากๆนะครับรุ่นหนึ่ง นะครับแล้วก็ลักษณะการแกะเหรียญการแกะบล็อกการหล่อฉีดออกมานี่ได้สวยงามสมสัดส่วนนะครับ เหรียญรุ่นนี้สมัยหนึ่งก็ได้รับความนิยมมากๆนะครับผมราคาค่างวดก็หลายบาทนะครับสมัยนั้นช่วงเศรษฐกิจดีๆก็หมื่นต้นๆถึงหมื่นเกือบ หมื่นเกือบ 2-3 หมื่นได้ครับผมประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ ราคาก็ drop ลงตามสภาพเศรษฐกิจแล้วก็ตามสภาพกระแสความนิยมนะครับผม ก็เอาพระเครื่องนะครับผมที่มีที่เก็บสะสมไว้มาให้ พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันเพื่อเป็นประโยชน์ในการศึกษาสะสมนะครับผมผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนำโชคพระเครื่อง Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ